กระบะ4ประตูยกสูงรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่ามีแคลรี่บอยค่ะคุณพี่คันนี้ยังว่างอยู่นะคะคุณพี่ยังไม่ติดจองนะและราคาดีมากๆผ่อนเดือนละหมื่นต้นๆเครดิตดีสามารถกู้เต็มฟรีดาวน์ได้รายได้ 20,000 บาทก็สามารถออกได้แล้วนะคะกับคันนี้เลย Toyota Revo Prerunner 2.4e ปี 2020 เลขไมล์แสนกลางๆราคาดีมาก 549,000 เท่านั้นนะคะรายละเอียดเส้นสายตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาสุวินทวงศ์นะคะ แล้ววันนี้นะกางเต็นท์มาอัปเดตคุณพี่รถกระบะ 4 ประตูยกสูงนะคะ คันนี้ก็น่าใช้สุดๆเลย ราคาไม่แรงเป็นราคาเริ่มต้นของร้านเราเลยนะคะ แค่ 549,000 กับคันนี้เลย Toyota Revo Prerunner 2.4 ตัว E นะคะคุณพี่ตัว E เนี่ยจะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะคุณพี่ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ140,000นะคะ อันนี้เฉลี่ยการใช้งานต่อปีก็คือประมาณ 20,000 กว่ากิโล ถ้าเป็นรถกระบะเนี่ยคุณพี่เลขไมล์ไม่เยอะนะคะ คุณพี่ขารับประกันไม่มีการกอไมล์แน่นอนนะคะ คันนี้นะคะพี่รถสวยมากๆ เดี๋ยวเต้นจะพาไปชมรอบๆคันเลยนะคะ ตัวนี้พร้อมใช้งานเลยคุณพี่จัดไฟแนนซ์รู้ผลภายใน 2 ชั่วโมงก็สามารถออกรถได้แล้วนะคะ ตัวนี้ไฟด้านหน้าเนี่ยตัวนี้ได้จะเป็นฮาโลเจนนะคะ หาซื้อเปลี่ยนได้นะคะคุณพี่ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบ ก่อนออกรถไปดูแลสปารถให้รอบคันเลยนะคะ กระจังด้านหน้าโฉมเนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็นหน้าหล่อนะคะพี่เป็นโครเมียมตัดกับสีดำเงารอยหินดีรอยขีดข่วนไม่มีเลยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งาน ตอนแรกมีเข้ามาประมาณ 3-4 คันนะคะเหลือน้องคนนี้คนเดียวแล้วนะคะคุณพี่คะดูในส่วนของโครงสร้างตัวสีนะคะ สีสม่ำเสมอเท่ากันได้เป็นสีบรอนซ์เงิน ใครที่ไม่ชอบล้างรถบ่อยๆอันนี้เลิศมากๆนะคะ คือเอาจริงๆว่า 2 อาทิตย์ค่อยล้างทีเนี่ยก็ยังได้นะคะ เพราะว่าสีโทนสีเนี่ยจะไม่ค่อยเก็บงานฝุ่นนะคะคุณพี่ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวล้อแม็กนะ เดิมแท้จากโตโยต้าเลยนะคะ ตัวล้อเนี่ยยางได้เป็นปี 2023 ดอกยางชัดลึกอยู่เลยคุณพี่เห็นไหมสภาพดอกยางนะมีครบนะคะ ตัวโช้คด้านในจุด mark QC จากโรงงานนะคะคุณพี่ยังอยู่คันนี้ไม่มีการดัดแปลงใดๆรถเดิมหมดเลยพี่เอาช่างมาตรวจได้หนูมีช่างเข้ามาตรวจสอบรถเนี่ยก่อนที่พี่จะจัดไฟแนนซ์ทั้งหมด 274 จุดขึ้นแพลตฟอร์มรถโดนใจด้วยนะคะซุ้มล้อด้านในสนิมไม่มีเพราะรถใช้งานกรุงเทพจดทะเบียนป้ายกรุงเทพนะ ตามกิ๊บล็อกต่างๆนะคะ หัวน็อตเนี่ยคมๆไม่มีรอยแกะออกเลยนะคะ แล้วก็ดูกันชนด้านหน้านะขอบเสมอเท่ากันไม่มีการเปลี่ยนกันชนด้านหน้ามาด้วยนะคะหูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ติดฟิล์มรอบคันคันนี้อยู่ที่ประมาณ 60% รอบคันนะคะ ที่เปิดประตูนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นแบบโครเมียมริ้วรอยไม่มีเลยค่ะคุณพี่ กระจกทุกบานนะคะ จะเป็น part เดิมของ Toyota ไม่มีการเปลี่ยนมาแผงประตูด้านข้างตัวนี้ภายในจะได้เป็นแบบผ้านะคะคุณพี่ นี่แบบผ้าเพราะ 2.4e จะเป็นตัวเริ่มต้นเนาะ เหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะด้านหน้า คมกริบชัดเจนเลยไม่มีรอยแกะไขบานพับประตูของเดิมพี่ดูจากเนื้อสีเลยไม่เป็นการพ่นทำสีนะคะ คุณพี่ขาสครับเพจด้านล่างของ Toyota มีมาให้เลยนะคะ หัวน็อตทุกตัวนะจุดหลักตักสำคัญนะคะ คุณพี่ไม่มีรอยแกะออกนะน็อตนะคะทางฝั่งนี้ประตูด้านข้างนะคะ คุณพี่ฝั่งซ้ายนะคะ นี่เหลี่ยมสันคมกริบเลยนะคะ คุณพี่สภาพเนื้อสีเนี่ย clean clean เลยค่ะ คุณพี่ไม่มีการทำมานะคะ รับประกันในส่วนของโครงสร้างกางเต็นท์ลงในสัญญาซื้อขายด้วยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี ตรวจสอบเจอกางเต็นท์สามารถรับซื้อคืนเต็มจำนวนได้เลยพี่นะคะแล้วตัวนี้กระจกนะ part เดิมโตโยต้าทั้งหมดเลยนะคะ คุณพี่เหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะทางฝั่งประตูด้านหลังนะคะ ฝั่งซ้ายคุณพี่เห็นไหม ไม่มีรอยแกะเลยนะคะ สภาพเดิมเลยรถหน่วยงานคุณพี่อุ่นใจได้เข้าศูนย์เช็คระยะตรงเป๊ะนะคะ ตัวนี้โครงสร้างหลักๆ ตรงนี้นะคะ ก็ไม่มีการทำสีสีเรียบรื่นสม่ำเสมอเลยนะคะ มาดูนะคะตัวนี้นะ ในส่วนของ ยางนะคะเป็นปี 23 ทั้งหมด แล้วก็มีตัวแคลิบอยให้ด้วยแคลิบอยเนี่ยไม่ได้เป็นการเจาะที่ตัวถังของรถนะคะ คุณพี่ค่ะก็จะเป็นซีลยางแบบนี้นะคะถ้าแบบว่าหาไว้ขนของพี่ต้องขนของพี่กูแบบเอ้ยฝนตกเลอะเทอะอะไรคันนี้คุณพี่ได้เลย และถ้าไม่ชอบนะคะ สามารถให้กางเต็นท์ถอดออกได้นะคะ ตัวนี้นะคะไฟด้านท้ายคุณพี่ก็จะได้เป็นแบบฮาโลเจนนะคะกรอบไฟไม่มีการเปลี่ยนมาใสแจ๋วเลยกันชนด้านท้ายค่ะสวยๆเลยนะคะ คุณพี่นี่ป้ายกรุงเทพมหานครด้วยนะคะเบรกไฟเบรกดวงที่3นะคะ ไม่มีรอยแตกเลยนะคะ บอกตัวรุ่น 2.4e เห็นไหม ฝั่งด้านนี้เหมือนกันยังสวยอยู่เลยนะคะ เปิดให้ดูนะแม็กไลเนอร์ด้านใน สภาพแม็กไลเนอร์ด้านในคุณพี่ขาคันนี้เหมือนพวกรถขนเอกสารนะ เพราะว่าเหมือนแบบใช้งานมาน้อยไม่ใช่แบบรถก่อสร้างอะนะแบบขนของหนักๆนะคะ คุณพี่ดูสิ แม็กไลเนอร์ด้านหลังไม่มีริ้วรอยของการใช้งานเลยนะคะ คุณพี่นี่ยังสภาพสวยอยู่เลยนะคะ โครงสร้างในส่วนของด้านท้ายฝาท้ายตรงนี้นะจุดเม็ดอาร์คนะคะให้เห็นแบบชัดๆเลย หัวน็อตคมๆแบบนี้นะคะ อุปกรณ์โครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ คุณพี่นี่ มันจะมี mark ไว้นะเป็นสีฟ้าๆอันนี้คือแต่เดิมจากโรงงานว่าเขาไม่มีการแกะไม่มีการดัดแปลงตัวรถมานะคะ คุณพี่คะ ของเดิมอุ่นใจได้เลย นี่ เต้นปิดตรงนี้นิดหนึ่ง มาในส่วนของตัวรถทางฝั่งขวามือตรงนี้นะคะ ดูจากเนื้อสีเลย รอยบุบลักยิ้มไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีเลยค่ะ ตามแสงตรงนี้เลยนะคะ คุณพี่ เปิดมาดูนะคะ ประตูทางฝั่ง ด้านหลังขวา กระจก part เดิมโตโยต้านะคะไม่มีการเปลี่ยนตัวฟิล์มไม่มีลอกล่อนเลยนะคะ แล้วก็นี่ แผงประตูด้านข้างจะเป็นผ้านุ่มๆอย่างนี้ริ้วรอยการฉีกขาดไม่มีนะคะ หัวน็อตนะทางฝั่งด้านในนะคะนี่ไม่มีรอยแกะไขเลยตัวสีนะคะ ไม่เป็นผิวเปลือกส้มด้วยนะคะ เบาะที่นั่งด้านในนะคะ ถ้าเป็น 2.4e คุณพี่จะได้เป็นเบาะผ้าสภาพเบาะสวยไม่มีขาดนะคะ ที่พักแขนตรงกลาง พร้อมที่วางแก้วน้ำอีก 2 จุดมีมาให้ คุ้มนะคุณพี่รายได้ 20,000 หรือพี่มากกว่า 20,000 เครดิตดีไม่มีล่าช้าแบ็คลิสพี่ก็สามารถออกแบบฟรีดาวน์ได้กางเต็นท์เคยจัดมาแล้ว รู้ผลภายใน 2 ชั่วโมงด้วยแล้วก็รับรถวันถัดไปได้เลยนะคะ ที่รับรถวันถัดไปอ่ะเพราะว่าใช้เวลาในการที่เต็นท์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คช่วงล่างตรวจสอบรถให้อีกรอบ เราจะมีการ QC ตัวรถทั้งหมด 3 รอบด้วยกันนะคะพี่ก่อนที่ว่าส่งมอบถึงลูกค้าหนูไม่อยากให้มีแบบว่ามีปัญหาอะไรอย่างนี้ลูกค้าจะแบบโอ้ยนอยอย่างเงี้ยถูกไหม กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมีให้ทั้ง 2 จุดนะคะ ที่แขวนถุงแกงนะคะ มีให้ 2 ฝั่งรับน้ำหนักได้ 4 กิโลเลยนะคะคุณพี่เวลาวางของเนี่ยคุณพี่ก็มาเกี่ยวไว้ตรงนี้ได้เลย เวลาไปจับจ่ายใช้สอยเนี่ยนะคุณพี่คุณผู้หญิงก็ไว้ได้นะคะคอนโซลด้านหน้านี่ยังใหม่ปิ๊งๆเลยนะคะ หลังคารอยอักขระเลขยันต์การเจิมไม่มีนะ มาเดี๋ยวพาไปดูทางฝั่งคนขับกันบ้างนะคะคุณพี่ตัวนี้ถ้าเป็นรถหน่วยงานกุญแจจะมาครบถึง 2 ดอกเลยนะคะ มีกุญแจสำรองกุญแจแครี่บอยมีมาให้หมดเลยนะคะ ปึ๊บเปิดเข้ามา กระจกบานด้านหน้าฝั่งคนขับนะคะโค้ดเดิมโตโยต้าไม่มีการเปลี่ยนนะคะ คุณพี่จากแผงประตูด้านข้างนะคะมีมาให้ กระจกกดพับออโต้เนี่ยคือทางฝั่งคนขับหูกระจกปรับพับไฟฟ้าได้นะคะ เหลี่ยมสันหัวน็อตตรงนี้ไม่แน่ใจจะเห็นได้ชัดหรือเปล่าเพราะว่าหนูมาถ่ายในที่แคบนะขยับรถไม่ได้เพราะรถที่จอดอยู่เป็นร้อยคันเลยนะคะ ก็เลยต้องมาถ่ายแบบใกล้ๆแบบนี้นะคะคุณพี่คะมาในส่วนของด้านในนะคะ เบาะตรงนี้ก็จะได้เป็นเบาะผ้า ตัวนี้จะได้เป็นแบบโอบรัดตัวแล้วนะคะ เบาะไม่มีล้มนะคะ ไม่มีแตกตึงๆนะคะ แน่นๆอยู่เลยนะคะ หัวเบาะนะคะ สภาพเดิมลายเดียวกัน ไม่มีการเปลี่ยนหัวเบาะมานะคะ ตัวนี้ที่วางแก้วน้ำก็จะเป็นแบบ built-in ปึ๊บ วางแก้วเมซอนได้ง่ายๆเลย ฝากระโปรงด้านหน้า ตรงนี้มีให้ แล้วตัวนี้บางท่านสงสัยว่าเอ้ยปุ่มตัวนี้มันเพิ่มมาจากอะไร เพิ่มมาจากตัวเปิดปิดไฟแครี่บอยนี่เห็นไหม ใช้งานได้อยู่นะคะคุณพี่ขามาเดี๋ยวเข้ามาในส่วนของตัวรถด้านใน พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหุ้มหนังเดินตะเข็บด้ายสีขาวนะคะ ตัวหนังตรงนี้ก็ไม่มีลอกล่อนเลย เป็นหนังแข็งๆดีมาก เพราะเวลาขับรถกระบะเหงื่อที่มือเราค่อนข้างเยอะใช่ไหม มันจะทำให้พวงมาลัยเป็นริ้วรอยลอกๆใช่ไหม แต่ตัวนี้ไม่มีเลยนะคะคุณพี่ ประวัติการเข้าศูนย์ ตัวนี้เขาก็จะมีแขวนมาให้นะคะ คุณพี่คะ รถสวยจริงนะคะ เดี๋ยวลองนะ อันนี้ไม่ได้หยิบกุญแจออกมานะคะ <laughs> ไม่เจอกุญแจอยู่ด้านในนี่ เลขไมล์อยู่ที่ 146,000 โลเท่านั้นนะคะ คุณพี่ไม่เยอะนะ รถ 5 ปีนะคะ คุณพี่มาดูในส่วนของตัวเครื่องเสียงตัวนี้เป็นของเดิมจาก Toyota เลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อ AUX USB ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็สามารถเชื่อมเป็นตัวบลูทูธได้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเรียบๆใส่แผ่น CD ได้นะ ตัวแอร์ตัวนี้เป็นแบบอนาล็อกค่ะ ปรับอุณหภูมิเองนะ และแอร์ของ Toyota เย็นฉ่ำถึงใจแน่นอน Power Outlet Charge นะคะ มีให้ถึง 2 จุดตรงนี้ นี่สองฝั่งเลย หัวเกียร์นะคะไม่มีรอกล่อนนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเลยนะคะโหมดสปอร์ตตัว S นี้ก็เอาไว้เล่นรอบเครื่องเอา พี่ๆท่านไหนที่ขับเกียร์ธรรมดามา ขับเกียร์ออโต้ไม่เป็นก็สามารถใช้ได้นะขับสนุกจริงๆ ลองดูนะคะ โหมด Eco Mode ใช้ในการประหยัดน้ำมันและ Power Mode ใช้อัตราการกินน้ำมันแบบเต็มรูปแบบ โหมดนี้เอาไว้เพื่อลูกค้าเร่งแซง แต่โหมด Eco คุณพี่ขับเรื่อยๆนะมันก็ประหยัดน้ำมัน เครื่อง 2.4 ในการออกตัวไม่มีอืดแน่นอนนะคะคุณพี่ ที่พักแขนตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบหนังนะคะเป็นแบบผ้านะ นี่ช่องใส่ของใหญ่มากๆ ตัวกระบะนะเขาก็จะมีตัวกล่อง cool box ไว้เก็บความเย็นนะ ตัวนี้ก็จะมีไอแบบไอแอร์แบบเย็นๆนะ มันไม่ได้เย็นมากเหมือนตู้เย็นนะลูกค้า มันก็จะแบบว่าเก็บอุณหภูมิได้นะคะ แบบสมมติมีเป๊ปซี่กระป๋องพี่ก็ใส่ไว้ได้เลยนะ อันนี้ไม่ต้องแนะนำว่าต้องไปใส่เอกสารนะคุณพี่ ถ้าเอกสารจะแนะนำใส่ตรงช่องนี้ได้เลย คู่มือการใช้งานตัวรถนะ ตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะ มันมีติดกับตัวรถมาให้ แต่ถ้าขอเป็น book service นะคะ คุณพี่รถคันนี้ก็คือมันออกมาจากร้านอะนะพี่เขาก็จะเก็บ book service ไว้ทั้งหมดนะคะ คุณพี่คะคอนโซลด้านหน้านะคะริ้วรอยไม่มี ตามป้ายสคบคันนี้ก็ขายอยู่ที่ 549 นะคะคุณพี่นี่ ไฟด้านใน นี่ เป็นแบบแสง soft ๆแสงสีส้มใช้งานได้ตามปกติเลย ช่องใส่แว่นมีมาให้นะคะ ไฟตรงกลางนี่ ติดปกติเลยนะคะคุณพี่สวยน่าใช้งานสุดๆ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างว่าสภาพเครื่องยนต์เนี่ยใหม่กริบเหมือนรอบคันไหมไปดูกันเลยจ้า มาในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้สภาพเครื่องเดิมเลย 2.4e นะคะคุณพี่คะเลขโค้ดเครื่องตรงตามเล่มที่คุณพี่ได้รับแน่นอนนะคะ ตามข้อต่อตัวท่อต่างๆ เราจะมีจุด mark ให้เดิมๆว่าเราไม่มีรอยแกะนะคะคุณพี่น้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมัน power หรือแม้กระทั่งน้ำหล่อเย็นเต็นท์จะเป็นการเติมให้ไม่ใช่ reset จากศูนย์นะ ตรงไหนเป็นการขาดไปก็จะเป็นการเติมให้นะคะคุณพี่ก่อนออกรถไปคือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่เลยนะคะ ดูใกล้ๆเลย รอยคราบน้ำมันคราบสนิมนะของตัวเครื่องไม่มีคันนี้ไม่มีการเปลี่ยนยกเครื่องมานะคะคุณพี่ทุกจุดทุกมุมพี่เอาช่างมาตรวจสอบได้เลยถ้าไม่มั่นใจนะคะรับประกันใครที่เคยซื้อกับรถซื้อรถกับทางเพชรยนต์ไว้นะคะคุณพี่เขาก็จะแบบรู้อยู่แล้วรถที่เราเอาเข้ามาคือคัดเกรดนะแน่นอนนะคะเกรด A เข้ามาเลยนะส่วนมากจะไม่มีรถบ้านเป็นรถบริษัทนะคะคุณพี่เพราะว่ามันสามารถตรวจสอบกันได้นะคะคุณพี่คะเหลี่ยมสันหัวน็อตนะทางฝั่งฝากระโปรงด้านหน้านะคะคุณพี่คะฝั่งซ้ายมือไม่มีรอยแกะเลยนะสีเดิมเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้สติกเกอร์ที่ติดมาจากป้ายแดงนะคะใสๆแบบนี้ไม่มีรอยพ่นสีทับหัวน็อตคมๆนะคะไม่มีรอยแกะไขนะคะไฟแท้ไฟเดิมจะเป็นโค้ดของไทยโคอิโตะคันด้านหน้าเนี่ยก็ไม่มีบิดเบี้ยวตัวสีสม่ำเสมอเท่ากันนะคะไฟเดิมไม่มีการเปลี่ยนรถเดิมทั้งคันแบตเตอรี่ตรวจสอบค่าแบตให้นะคะเปลี่ยนยกลูกใหม่กันไปเลยว่าเปลี่ยนมาแล้วไหมหรือยังไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนให้เลยนะคะคุณพี่คะหัวน็อตต่างๆนะแล้วก็ตัวนี้ เห็นไหมเม็ดอาร์คให้เห็นแบบชัดๆเลยโครงสร้างตัวรถด้านหน้าคุณพี่ไม่มีรอยทำสีมาเรียบรื่นสม่ำเสมอเท่ากันเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งขวามือก็เหมือนกันค่ะคุณพี่ขาไม่มีรอยแกะไข ฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีรอยพ่นทำสีเห็นไหมสติกเกอร์ที่มีติดมาจากป้ายแดงยังมีอยู่เลยซีลยางนะเด้งๆเลยค่ะคุณพี่ใช้งานได้ตามปกติเม็ดอาร์คนะให้เห็นแบบชัดๆเลย ไม่มีการพ่นสีทับนะคะคุณพี่แผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยค่ะ สภาพสวยพร้อมใช้เลยจริงๆนะคะ ดูกันเต็มๆนะคะคุณพี่นี่นะรถจอดเยอะด้วยนะ ด้านหน้าของกางเต็นท์เนี่ยเป็น Toyota Revo p r u n n e r นะคะ 2.4e เป็นกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้ปี 2020 เลขไมล์แสนกลางๆ กับราคาดีๆเลย 549,000 บาทนะคะคุณพี่อยากได้รายละเอียดรูปตัวรถรอบคัน เพิ่มเติมติดต่อหากางเต็นท์ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลย 0645546469 โทรก็ได้ แอดไลน์มาก็ได้นะคะ ตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน คลิปหน้ากางเต็นท์จะมานำเสนอรถสวยๆแบบไหนอีกนะคะ รอชมกันได้เลย วันนี้หนูก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ